สี่วันเกิดเทพ บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพมาเกิด บ่งบอกถึงโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบุคคลท่านนี้เป็นเทพมาเกิดแน่นอนครับจริงๆแล้วเราต้องดูลักษณะท่าทาง ลักษณะที่นิสัยนะครับกับเรื่องราวต่างๆและบุญกุศลวาสนาที่เขาเจออยู่ นะผมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์บนลายมือก็สามารถบอกได้ แต่ว่าคลิปนี้เราจะทำยังไงครับคลิปนี้เราจะเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคนเกิดวันแรกครับดวงเทพ อำนาจบารมีวาสนา คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ดวงชะตานะครับอำนาจบารมีวาสนาบังเกิด เทพแห่งความรักมาหนุนนำดวงชะตาไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา มันเกิดมนต์เสน่ห์มนต์ความรักเกิดขึ้นในโชคชะตาเทพเทวดาฟ้าดินหนุนนำดวงชะตาอยู่ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาท่านตกไพ่แปดดาบนะครับมีความรู้สึกติดกับดักกับอะไรบางอย่าง นะครับถึงแม้ท่านจะเป็นคนมีเสน่ห์มีองค์เทพตามติดหนุนนำดวงชะตาอยู่แต่ว่าดวงชะตาเปิดไพ่มีอะไรบางอย่างติดกับดัก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เราก็เป็นคนหน้าตาดีนะเนี่ยนะครับมีจิตใจที่แช่มชื่นประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมายมีเงินทองเยอะแยะมากมาย ทำไมความรักกลับติดกับดัก นะครับมันจะไปก็ไปไม่สุดเลือกคนที่ใช่เข้ามาในชะตาชีวิตก็เจอคนที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ไม่ดี นะครับมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นดวงชะตาเป็นเทพมาจุติก็จริงแต่ว่าอุปสรรคตกตำแหน่งไม่ดี นะครับดวงชะตาอาจจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าพบกับสถานการณ์ที่หนักใจ ขาดพลังในการทำสิ่งต่างๆถูกสกัดกั้นถูกผูกมัดทำอะไรแล้วเหมือนถูกควบคุม แต่บอกได้เลยว่าถ้าท่านผ่านพ้นโชคชะตาเรื่องร้ายๆออกไปแล้ว นะครับขอทำนายว่าวัยกลางคนท่านจะสมหวังดังใจหมายเทพเทวดาจะมาหนุนนำดวงชะตาขอให้ท่านอยู่ในศีลธรรมศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์บารมีปู่ท้าวเวสปกปักคุ้มครองรักษาจะร่ำรวยพลิกชะตาชีวิตจะเจอคนที่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามา โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันจันทร์แบบนี้แหละครับ มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารแข็งเป็นอย่างมากเทพเทวดาฟ้าดินมาเกิด นะครับทำบุญกุศลมากๆอำนาจบารมีวาสนาดวงเทพผ่านพ้นมาตลอดเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวไม่ดีก้าวกระโดด นะครับมันผ่านพ้นแบบเรียบง่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขากีดกั้นอยู่ด้านหน้าท่านก็อ้อมออกไปตลอดนะครับมันเหมือนกับเทพโดนจิตโดนใจหนุนนำดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาตกตำแหน่งไพ่พระราชาแห่งไม้เท้ากล้าได้กล้าเสีย มีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งกล้า มีแรงบันดาลใจในสิ่งต่างๆมีแรงกระตุ้นมีความเป็นพ่อ เป็นคนที่มีสติปัญญาสูงฉลาดนะครับทะเยอทะยาน นะครับแต่ตกตำแหน่งชะตาที่ต้องคอยปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่นนี่สินะครับ ในเมื่อบุญกุศลวาสนามีอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา แต่ว่าความสุขของท่านก็ต้องเป็นผู้ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายนะครับหรือว่าบริวารหรือว่าใครก็ตามนะครับดวงชะตาจะต้องเป็นสะพานบุญให้แก่เขา นะครับเหนื่อยหน่อย แต่ดวงชะตาเป็นเทพมาเกิด อำนาจบารมีวาสนามาหนุนนำดวงชะตาท่าน ดวงชะตาเป็นผู้ที่ตกตำแหน่งหน้าทนุถนอม มีอารมณ์ของการเป็นนะครับ จิตใจเป็นหญิง แต่ว่ามีความกล้าหาญ ความพึงพอใจเกิดขึ้นในตัวเองเป็นคนที่มีความรู้สึกเกิดขึ้นในตัวเองภายในจิตใจบ่อยครั้ง มันมีความอ่อนโยน แต่ว่าคนอื่นอาจจะเข้าใจผิดว่าท่านดวงแข็งเป็นอย่างมาก แต่จริงๆแล้ว นะครับจิตใจอ่อนโยนสุภาพอ่อนโยนมีประสาทสัมผัสที่ดีเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการภาพศิลปะอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอาจจะไปเรียนเกี่ยวกับศิลปะก็ได้นะครับ นะครับหรือว่าจะเป็นสายไหนสายมูเกี่ยวกับศิลป์นะครับได้ทั้งนั้นแหละ นะครับมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวัน พฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับเทพเทวดามาเกิด ตกตำแหน่งเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาไพ่พระราชาแห่งดาบ มีเหตุผลมีการให้มีคำแนะนำ นะครับกล้าได้กล้าเสียเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังเอ็งก็เข้ามาดิ นะครับดวงข้าเทพนะครับข้าได้ผ่านพ้นไปตลอดกับเรื่องราวต่างๆถามว่าจริงไหมจริงครับ คนเกิดวันนี้เหมือนกับมีครูบาอาจารย์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงเทพอำนาจบารมีวาสนาเป็นคนมีเหตุผลนะครับมีความเท่าเทียมการตัดสินใจ การตัดสินใจอย่างถ่องแท้ นะครับกฎหมายทางด้านโลกมนุษย์และโลกแห่งวิญญาณ นะครับท่านเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับท่านอาจจะต้องเจรจา นะครับเพราะว่าคำพูดของท่านศักดิ์สิทธิ์ นะครับเจรจากับใครก็ส่งผลหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านนี้ดี สถานการณ์ต่างๆมีการตัดสินที่คุณจะต้องได้รับการรอคอยด้วยความยุติธรรม นะครับชอบความยุติธรรมชอบตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าบางครั้งบางคราวก็มีความ นะครับเจ้าเล่ห์เพทุบายบ้าง นะครับการ การเป็นผู้เชี่ยวชาญความรู้เกี่ยวกับทางด้านเรื่องกฎหมาย การปรึกษาทางด้านเรื่องธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นคุณครู นะครับคอยปรึกษาให้ความรู้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับอย่าให้โทษกับบุคคลผู้ใดเด็ดขาด มันจะไม่เป็นผลดีกับตัวท่านครับท่านเคยได้ยินในลักษณะคนมีองค์หรือไม่ ทำดีส่งผลทำชั่วก็ส่งผล นะครับส่งผลดีนั่นเองทำดี นะครับทำผิดปุ๊บชะตาชีวิตพลิกเลยนะครับล่วงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ท่านจะเอาแบบนั้นเหรอครับ นะครับมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เทวดานางฟ้ามาจุติชาติก่อนเป็นเทวดานางฟ้ามาหนุนนำดวงชะตานะครับนางฟ้าหรือคู่รักของท่านอาจจะส่งผลหนุนนำตัวท่านอยู่ ท่านอาจจะไม่ทราบนะครับอาจจะเป็นผีเสื้อนะครับบินเข้ามาเกาะ นะครับอย่าไปคิดทำร้ายเขานะครับนะครับผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นพรหมวิหารสี่เกิดขึ้นในจิตใจ จะทำอะไรก็ประสมเร็จเทพเทวดาจะมาหนุนนำดวงชะตาบารมีปู่ท้าวเวสหนุนนำดวงชะตาแล้ว นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตาทำอะไรจะเจริญรุ่งเรืองกล้าได้กล้าเสียนะครับช่วงชะตาชีวิต นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งไพ่พระราชินีแห่งไม้เท้า มีความสมดุลเกิดขึ้นในครอบครัวมีความจริงใจนะครับ นะครับพูดอะไรตรงไปตรงมานะครับคนในลักษณะนี้จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเทพเทวดาในลักษณะท่าทางของท่าน นะครับเป็นคนที่จิตใจดีงามเมตตากรุณานะครับกับผู้คนเยอะแยะมากมาย ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเทพเทวดาตามติดตัวท่านอยู่ นะครับอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับการกระทำอะไรบางอย่างระวังผู้คนที่จะเข้ามาลองใจหรือว่าเทวดาตามติดมาลองใจ นะครับ มาลองใจอย่างไม่คาดฝันมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับขวานเงินขวานทองขวานทองคำ นะครับเอามาให้ท่านดูซิว่าอันไหนใช่ของท่านหรือเปล่าเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องตรงไปตรงมา อย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมครับเทพเทวดาฟ้าดินเขามองอยู่ นะครับดวงชะตาท่านเทพจะรอดพ้นกับปัญหาต่างๆนะครับท่านอยู่ในสี่วันเกิดนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีครับ